สวัสดีค่ะ วันนี้จะนำความรู้ที่ได้ศึกษามาจากครูบาอาจารย์ที่เคารพ และเพื่อนกัลยาณมิตร จะมาพูดถึงเรื่องวิธีการสะเดาะเคราะห์ตามพุทธวิธีนะคะ จะมีวิธีอะไรบ้างเรามาติดตามกันเลยนะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือการบวชค่ะ บวชด้วยตนเอง มีศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ขอให้ถือศีลแปดนะคะ ระหว่างที่บวชเนี่ยก็ต้องบำเพ็ญสมณกิจ เช่น สวดมนต์ รักษาศีล เจริญภาวนา ระยะเวลาการบวชก็ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมของแต่ละคน กรรมหนักหรือว่าเบา อย่างน้อยๆก็ต้องบวชหนึ่งพรรษาค่ะ ข้อสอง เจ้าภาพงานบวช ถ้าหากไม่สามารถบวชด้วยตัวเองได้ ให้ไปเป็นเจ้าภาพงานบวช ซึ่งเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ทำให้ผู้ที่มาบวชได้เกิดใหม่ในสมณเพศ ช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นบุญกุศลอย่างมาก ยิ่งถ้าผู้ปฏิบัติธรรมนั้นได้บรรลุธรรมเพียงปฐมฌาน ก็ได้บุญมากมายมหาศาลนับไม่ถ้วนแล้ว ข้อสาม ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน เช่น ปล่อยปลา ปล่อยโคกระบือ มีเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาลมีสามเณรชื่อว่าสามเณรติสสะ อายุเจ็ดปี ปฏิบัติธรรมในสำนักของพระสารีบุตร พระสารีบุตรท่านนิมิตเห็นว่าสามเณรจะสิ้นชีวิตภายในเจ็ดวัน จึงอนุญาตให้ไปบอกลาบิดามารดาญาติพี่น้อง และให้กลับมาภายในสามวันเพื่อฟังธรรมจากพระสารีบุตรเป็นครั้งสุดท้าย ระหว่างเดินทางไปสามเณรก็พบปลาน้อยใหญ่ในสระน้ำกำลังแห้งขอด จึงรำพึงว่า โอ้ เราจะต้องตายภายในเจ็ดวัน ปลาเหล่านี้ถ้าขาดน้ำต้องตายภายในวันนี้ เราจึงอนุเคราะห์ปลาเหล่านั้นด้วยการเอาบาตรตักฝูงปลาไปปล่อยในแม่น้ำใหญ่ เมื่อเดินต่อไปก็พบเก้งตัวหนึ่งติดบ่วงแร้วอยู่ จึงปล่อยไป สุดท้ายพอกลับมาถึงบ้านก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ครอบครัวฟัง ต่างก็ร้องไห้ เมื่อครบเจ็ดวันสามเณรก็ไม่สิ้นชีวิต พระสารีบุตรกล่าวว่า กรรมดีที่ปล่อยฝูงปลาซึ่งเป็นบังเอิญ เป็นเจ้ากรรมนายเวรของสามเณรในอดีตชาติ ประกอบกับบุญกุศลที่สามเณรถือเพศบรรพชิตในปัจจุบัน ทำให้เจ้าเจ้ากรรมนายเวรได้ยินยอมให้อโหสิกรรมต่อกัน กรรมหนักถึงตายของสามเณรจึงหลุดพ้น อานิสงส์การให้ชีวิตสัตว์เป็นทานด้วยจิตเมตตา ทำให้อายุขัยยืนยาว และมีผิวพรรณวรรณะผ่องใส สี่ ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน เป็นการถวายแบบไม่เฉพาะเจาะจงตั้งแต่สี่รูปขึ้นไป การให้อาหารทำให้ท่านมีกำลัง เมื่อมีกำลังแล้วก็ทำให้เกิดสติปัญญา สามารถบำเพ็ญสมณธรรมได้ จึงมีกำลังบุญมาก ควรจะถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานต่อเนื่องเจ็ดวัน ห้า รักษาศีลห้าหรือศีลแปด ศีลห้าก็คือ หนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ สอง ไม่ลักทรัพย์ สาม ไม่ผิดลูกเมียผู้อื่น สี่ ไม่พูดปดรวมถึงไม่พูดหยาบคาย ไม่พูดส่อเสียด ห้า ไม่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่และยาเสพติด ส่วนศีลแปดก็คือ ศีลข้อสาม เปลี่ยนเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ ถึงแม้จะมีสามีหรือภรรยา ก็ให้แยกห้องนอน และเพิ่มอีกสามข้อก็คือ หก ไม่กินข้าวเย็น เจ็ด ไม่ตกแต่งร่างกายให้เกิดกิเลส เช่นน้ำหอม หรือการแต่งตัวที่ก่อให้เกิดกิเลส แปด ไม่นอนที่นอนอันอ่อนนุ่ม หก สวดมนต์ แนะนำให้สวดบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรอย่างน้อยวันละสามจบ ทำไมจะต้องสวดบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เพราะว่าเป็นพระธรรมเทศนาบทแรก ที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศให้กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าในวันอาสาฬหบูชา มีท่านอัญญาโกณฑัญญะบรรลุธรรมเป็นคนแรก และบวชเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา บทสวดนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จะแสดงธรรมบทนี้ทุกพระองค์ ผู้ที่สวดเปรียบเสมือนตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำธรรมะบทนี้ มาแสดงเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา เมื่อสวดเป็นประจำจะทำให้ได้บุญมาก คิดอะไรก็สำเร็จได้โดยง่าย ทุกครั้งที่สวด บุญจะเกิดขึ้นกับตัวเรา ใจเราจะถูกกลั่นให้สะอาดบริสุทธิ์ วิบากกรรมที่ติดมาข้ามภพข้ามชาติ ก็จะถูกกลั่นแก้ไปด้วย จากหนักเป็นเบา เบาก็หาย จิตใจที่ขุ่นมัวก็จะสว่างไสว บุญจะเกิดขึ้นทันที เป็นการทำความดีโดยที่ไม่ต้องลงทุน มีเรื่องในอรรถกถาขุททกนิกายคาถาธรรมบทพุทธวรรคที่สิบสี่ เรื่องยมกะปาฏิหาริย์กล่าวถึงค้างคาวเพียงฟังสวดอภิธรรมด้วยจิตเลื่อมใส ทั้งที่ไม่รู้ความหมายไม่ได้อ้าปากสวด เมื่อตายแล้วก็ยังไปเกิดบนสวรรค์ถึงหนึ่งพุทธันดร เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ฟังเทศพระอภิธรรมจากพระสารีบุตร ก็เกิดความแตกฉานและเข้าใจในพระอภิธรรมอย่างลึกซึ้งและรวดเร็ว เพราะในชาติที่เป็นค้างคาวฟังสวดทุกวัน ทำให้เกิดความคุ้นเคย เพราะฉะนั้นเราควรจะสวดมนต์ทุกวันค่ะ เจ็ด เจริญสมาธิภาวนาและแผ่เมตตาจะช่วยสะเดาะเคราะห์ได้อย่างไร มารู้จักคำว่าการทำสมาธิก่อนว่าคืออะไร การทำสมาธิคือการทำใจหยุดใจนิ่ง อยู่ภายในกลางตัวของเรา ดึงใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวของเราด้วยอารมณ์สบาย จะทำให้พบกับความสุขที่แท้จริง ซึ่งแตกต่างจากความสุขภายนอก สังเกตว่าเมื่อเราได้อะไรที่ถูกใจ ก็ไม่นานแป๊บๆก็เบื่อ อยากจะหาคนในอุดมคติ ของในอุดมคติ ใจก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ การเปลี่ยนก็คือการหาสิ่งที่ดีกว่าตลอดเวลา ถ้าใจเราสงบหยุดนิ่ง จะทำให้มีพลัง เกิดกระแสบุญอันบริสุทธิ์ ที่เป็นกุศลมาก ให้แผ่เมตตาอธิษฐานจิต จะสามารถตัดรอนวิบากกรรมต่างๆได้ การแผ่เมตตาให้เริ่มจากตัวเราก่อน นึกให้เป็นแสงสว่าง ครอบคลุมตัวเรา แผ่ไปคนข้างเคียง ขยายให้กับเพื่อนมนุษย์ สรรพสัตว์ทั้งหลาย จากนั้นควรอธิษฐานจิต สร้างผังชีวิต เพื่อความหลุดพ้น เช่น ขอให้กายวาจาใจบริสุทธิ์ เข้าถึงธรรม ได้เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ ถึงพร้อมด้วยมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ ขอให้ได้ทั้งมนุษย์สมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติเป็นต้น จากนั้นให้แผ่บุญกุศลให้กับบรรพบุรุษ บุพการี ครูบาอาจารย์ หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว สรรพสัตว์ทั้งปวง ที่ทุกข์มาก ขอให้ทุกข์น้อย ที่ทุกข์น้อย ขอให้พ้นทุกข์ ที่สุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขออุทิศบุญนี้ให้แก่คู่กรรมคู่เวร ขอให้อโหสิกรรม ซึ่งกันและกัน อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ขอให้พ้นจากวิบากกรรม วิบากมาร อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต ให้มลายหายสูญ ถ้าเกิดท่านใดเจ็บป่วย ก็ขอให้อธิษฐาน ขอให้หายเจ็บ หายป่วย หายไข้ เจอหมอเก่งยาดี สรุปวิธีสะเดาะเคราะห์มีดังนี้ หนึ่ง บวช สอง เป็นเจ้าภาพบวชพระ สาม ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน สี่ ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ห้า รักษาศีล หก สวดมนต์ เจ็ด เจริญสมาธิภาวนาและแผ่เมตตา ควรหมั่นปฏิบัติตามหลักนี้ไปเรื่อยๆ จะพ้นเคราะห์ ชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไป